สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่าปูสาดครับปูสาดมื้อนี้ลาบเทาครับพี่น้อง นี่เทาเทาเทาหรือว่าสาหร่ายอีสานครับฟักเรียบร้อยสิไปลวกได้อพี่น้องบัดนี้ เครื่องปรุงก็หลายหลายพี่เครื่องปรุงฮะ
เดี๋ยวปรุง เดี๋ยวปรุงไปลวก
ปรุงไปลวกบ่ต้มน้ำต้มน้ำร้อนๆครับทั้งพี่ใส่อยู่ครัวน้องสาวนี่ล่ะพี่น้องลมแห้งอีกแล้วมื้อนี้ต้มน้ำลวกฟักให้มันมุนได้พี่น้อง ฟักให้มันมุนแล้วก็เอามาลวก นี่ใส่ปลาแดกอยู่บ่น้ำต้ม
ใส่
ใส่น้ำน้ำปลาแดกน้ำลวกแล้วก็เอาน้ำตัวนี้เลยได้พี่น้องต้มน้ำปลาแดกต้มน้ำปลาแดกใส่กับปลานี่นะพี่น้องโอ้ยแดกเขาว่าปลาร้า <laughs> อ้าวนี่คนให้เข้ากันให้มันสุกเมนูสุกได้พี่น้องเอามาดิบแต่ว่ามาฟักแล้วก็มาลวกให้มันสุกใส่น้ำร้อนๆลงไปเลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับน้องสาวจัดให้โดนๆเทื่อหนึ่งโดนๆได้กินลาบเทาได้พี่น้องพี่น้องขอมาหลายหลายคนหลายท่านแล้วล่ะครับพอดีบ่าวท้าวได้มาอ่าลาบให้พี่น้องเบิ่งเครื่องปรุงแบบเต็มเต็มที่เลยครับมื้อนี้บักหอยหอยหอยอ่าหอยพี่ครับหัวผักบัวไอ้ไอ้เป็นต้นหอมบักทั่วซอยแล้วก็บักเขือคืนนะครับบักแข้งขมหัวซิงไข่หรือว่าตะไคร่นะครับแล้วก็ผักแพรวอ่าแล้วก็หอมชีกับบักแข้งอันบักแข้งขมแบบแบบแบบเขียวบนแบบขาวนำใส่กับป่นปลาดุกเลยพี่น้องมื้อนี้มามา
มาป่นปลาบัด
ตัวนี้ใส่ไว้แล้วบ่นี่
ใส่ไปแล้ว
อ่ามาป่นปลาพี่น้องที่นี่ป่นปลาลงใส่ใส่พริกป่นพริกผงลงไปบางท่านเพิ่นใส่พริกจีพริกจีหรือว่าพริกพริกดิบก็ได้โอ้บรรยากาศลมเย็นๆครับมื้อนี้พริกจีหรือว่าพริกดิบตำลงไปเลยก็ได้บางคนเพิ่นว่ามันขิวอ่าใส่ลงไปเลยปลาดุกฮะป่นปลาดุกเอาป่นเอาป่นปลาดุกใส่ป่นปลาดุกป่นกบป่นเขียดป่นปลาทูใส่ได้เบิดครับพี่น้องบางหม่องเพิ่นก็บ่ได้ใส่ป่นปลาเด้ลาบเพียวๆเลยพี่น้องที่เคยกินสิฮู้นะครับว่ารสชาติเป็นจังไดความแซ่บของลาบเทานะครับแซ่บบ่ปานนี้ไผแซ่บบ่บรรยะบรรยังพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อพี่น้องอยากอ่าเฮ็ดลองเบิ่งเทานี่ก็ต้องต้องฮู้นะครับว่ามันมาจากแหล่งน้ำที่แบบสะอาดบ่หรือบ่สะอาดอันนี้เทาแก่แก่เพราะว่าหยังเบิ่งสีครับสีมันสิออกเขียวๆเข้มๆเลยเดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปมันอาจสิน้ำขาวอู้ชูเลยถ้าเทาอ่อนก็สิเป็นสีเขียวๆอ่อนๆจักหน่อยครับแต่ว่าความแซ่บแซ่บคือกันเบิดครับคันเฮ็ดแซ่บ <laughs> คันเฮ็ดแซ่บแซ่บเบิดเนาะพี่น้องถ้าจะให้แซ่บอีหลีพี่แล้วพี่น้องเครื่องปรุงมันสำคัญเลยหัวหอยหอยจูบหอยขมหอยขม อืม นัว
เอ้ย
ๆใส่เบิดบ่
เนื้อ
พอละมั้ง
บ่เบิดพอแล้ว
อืม
เอาไป
ละเอียด ละเอียดปลา แม่นบ่ละเอียดปลาโอ้ยลม เสียงลม เบิ่งพี่น้องพัดปลาอยู่ข้าวือวาวือวาอยู่บ่าวท้าวก็สิได้กินได้นี่อีกแล้วมื้อนี้ครับ ออกไปทางนอก ออกไปทางนอกลมแห้งขนาดอยู่ในนี่ยังพัดวือวืออยู่ คั่วแบบเปิดประทุนครับพี่น้อง เอาเบิ่งป่นปลา เบิ่งกันใกล้ๆชัดๆพี่น้องเอ้ย อ่า
โอ้
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาครับ ลวกผักน้ำก็มีได้พี่น้องมื้อนี้ ลวกผักน้ำ พี่น้องที่เคยกินนะครับอยู่น้ำห้วยน้ำหองครับผักอันนี้ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆล่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เท่านี่หายากแน่ บังเอิญว่าไปพ้อ พ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าอยู่หนองเพิ่นหลายหลายว่าซั่น เพิ่นก็เอามากินอยู่พี่น้อง ก็เลยเอานำเพิ่นมา จังได๋ใส่น้ำต้มพี่น้องต้มปลาแดก ต้มอันต้มน้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง ให้มันเข้มให้มันบ่มันเข้มให้มันนัวโอ้ย อ่าเฮาก็มาใส่กับป่นปลา วิธีการลาบบ่ยากแต่ว่ายากตอนเตรียมเครื่อง <laughs> หลายอย่างหลายขั้นตอนหลายอย่างหลายแนวครับ แสดงว่าเฮาป่นแล้วเฮาบ่ต้องซีมแม่นบ่นี่
อืมบ่ทันซิม
เพราะว่าเฮาต้องปรุงกับไอ้ ในเทาแม่นบ่
แม่น
อ่ามีหลายมีหลายคลิปอยู่พี่น้อง สองสาม คลิปแล้วที่บ่าวท้าว กินลาบเทาแล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่ เอาป่นลงพี่น้องที่นี่ ลมปานนี่ฝูงบินต่ำมันก็ยังมึงมั่งมึงมั่งมาเนาะ อืม
โอ้
เนี่ยนะกลางป่า
กะ
ระวังเด้
กลางกลาง
กลางป่าติดคอเลยเว้ย <laughs> ขาอ้ายทางอ้อมมาติ
สดระวังเอา <laughs>
อืม สดระวังเอา โอ้ระวังกลางป่าเอายับมาพี่ เออ เออยับมาทางกลางพี่คนให้เข้ากันพี่น้องบัดนี้ อ่าคนให้เข้ากันเอาเบิ่ง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ
น้ำบ่พอบ่
น้ำบ่พอใส่น้ำอีกน้ำมันหน่อยโอ้ยบักหลายหนึ่ง อ่า แต่ต้องเป็นน้ำต้มเด้พี่น้องน้ำต้มสุกน้ำนี่
อืม
ใส่ชูรสแล้วก็คนเข้าไปนำกัน
ใส่ชูรสลงไป
โอ้ ข้าวคั่วพร้อมแล้วจังหอม ใส่ชูรสข้าวคั่ว หัวหอม นั่นแต่ว่าเปิดข้าวคั่วมานี่หอมห่วยมาโลดแล้วพี่น้อง
ใส่อีกก่อนจักหน่อย
หอมเออใส่อีกใส่อีก หอมห่วยๆมาเลย โอ้เป็นตาเผ็ดแท้ว้าย อืมคนให้เข้ากันก่อนพี่น้องคนคนสองเทื่อสามเทื่อพุ่นเลย
เดี๋ยวคนก่อน
เออ คนสองเทื่อสามเทื่ออ่า เห็นบ่ อื้อหือ ภาคภาคอื่นจักเพิ่นเอิ้นแนวใดเนาะบ่จัก เทาคือกันอยู่บ่ เอา
ใส่หอย
ลงเบิดตี้บักหอยเทอ้วกโลดคือสิเอาไว้กินบ่ <laughs> เออเบิดโลดว้าพุ่นน่ะพี่น้อง
เบิดบ่
นี่เนี่ยมันคัก นี่นี่เทเทอาลงเลยบ่ พี่เบิ่งติพี่น้อง เครื่องก็เต็ม
บ่อ่านและเครื่องหลาย
เต็มกะละมังล่ะ
เครื่องหลาย
บู๊ย ผักแพรวก็ใส่หอมก็ใส่ เอาเบิ่ง อืม
ตะไคร้
ตะไคร้ หัวสิงไข่ นี่พริกซอย
พริกซอย
โอ้ใส่พริกซอยลูกโดดพร้อม มะเขือคืนครับพี่น้องอ่าใส่ลงไป ต้นหอมนี่ แล้วก็ถั่วซอยถั่วหั่นหั่นซอยซอยหั่น
ถั่ว พอก่อน
อ้าว โคเล่โคเล่เข้ากันพี่น้องบัดนี้ ข้นขนาดเลย คนแบบเข้มข้น <laughs> น้ำบ่พอได้หั่น คือพออยู่บ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่โอ้
พอแล้วน้ำ
เบิ่งติล่ะ ว้าย อืม ข้นๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้นๆข้นๆข้นๆ เตรียมซิมเลยเด้อพี่น้องนี่ เอาเบิ่ง พอซิมแล้วบ่
อืม เอาเอา
เบิ่งดูสิซิมเบิ่ง
เอาเข้ากันได้ละ
เบิ่ง ตักหัวหอยพี่ล่ะ
มันกอดกันแหละ
ฮะ คือกอดกันไว้แท้ เบิ่งก่อนนะ อืม เอาท่าอ๋ออ๋อข้าวคั่วให้อีกนิดหน่อย อืม แซ่บแล้วพี่น้อง อ้าวคนข้าวคั่วจังหน่อยบัดนี้ เอาคนข้าวคั่วให้เข้ากันไปพี่น้องไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วครับลาบเทา ลาบเทาลาบเทาพี่น้องเอ้ย นะหลายเติบเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เคลียร์มาทางนี้ก่อนโอ้ยพริกหน่วย <laughs> เอาลงมานี่ เปื้อนแล้วเปื้อนแล้วเอ้าเปื้อนก็ใส่เปื้อนมานี่เนาะพี่น้องเนาะ มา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 เรียบร้อยแล้วได้พี่น้อง เคลียร์เล่นอยู่ผักกับมีผักหนาม ผักหนามลวกครับพี่น้องบ่แม่นผักหนามบ่แม่นผักหนามดิบเด้อครับเด้อแล้วก็มีบักแข้ง แข้งขมมากัดน้ำกับผักซี่ กับบักถั่วนะครับมาบ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเอา ใส่แซ่บๆโลดนี่ <coughs> โอ้ มามามาบุ้ย จะ ดนดนดนอีหลีครับนี่ลาบเทานี่ น้ำมันขุ่น <laughs> มื้อวานใส่ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องมามื้อนี้ลาบเทาจักหน่อยก่อน เจียวมาจำน้ำพี่น้อง ว่างมื้อนี้พี่น้อง โดนโดน โดนโดนกินเทื่อกะ แซ่บพี่น้องในครัวเลยมื้อนี้เพราะว่าลมข้างนอกลม ลมก็เลยบ่ออก มีเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านนำ ใจทาง ติดทางเลยพี่น้อง ใส่บักหอยนะมันคักหลาย หาใส่หอย หอยเชอรี่หอยปังก็ได้เด้อพี่น้องแต่มันบ่มี ใส่หอยจูบอะ หอยจูบหรือว่าหอยขม เอิ้นบ่คือกัน อืมคำนี้เลย โอ้ ต่างจำปนไปนำเด้อพี่น้อง อืม กินอยู่ยังห่วงอ้อ อ้อ <coughs> กัดเข้าไปก็เผ็ด <laughs> คันบ่กัดก็คือจั่งบ่ส่วงเลยพี่น้อง มันต้องกัด กัดใส่ให้มันส่วง <laughs> อื้อหือ ขนาดนั่งในในครัว ลมยังตีวือๆพี่น้องเอ้ย ขย้อนอยู่ข้างนอก ลมอิหยังบุล่ะ บางเทื่อก็นิ่ง บางเทื่อก็ลม โอ้จวดจ้าดเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเผายาม ยามใดยามฝนบ่ ยามฝนยามหนาว <coughs> เอ้าขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> ทั้งนี้ลงไปทั้งนั้นขึ้นมา ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอาแล้ว มันสวนทางกันตัวมัน <laughs> ทั้งหนึ่งสิไอ <coughs> ทั้งหนึ่งสิกลืนลง <coughs> มันก็เลยเป็นสวนๆกันอยู่ โอ้บ่ขาด อืมลืมตัวเลยพี่น้องโอ้ บ่าวท้าวก็ลืม มีแฟนคลับเพิ่น เพิ่นทักมาหาบ่าวท้าวอยู่ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เมียเพิ่นป่วยครับพี่น้อง เพิ่นว่ากินแล้ว เว้าว่าให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแหน่จักคลิปเอ่ยชื่อนำโอ้ย อยู่ในอยู่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว บ่าวท้าวจัดให้เพิ่นก่อน เอา มึงเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยจักคราว ให้เพิ่นก่อนครับเพิ่น อ่า อ๋อนี่ครับ เอา ขอให้คุณแม่เด้อครับเด้อสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับหายป่วยไวๆ อ่าคุณแม่เพิ่นชื่อ ใส่ล่ะ คุณแม่ย่อมครับเอาขอให้กินข้าวแซ่บนะครับนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไวๆเด้อครับเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนำเอาก็ซอยๆกันเนาะพี่น้องเนาะให้คุณแม่เพิ่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงไวๆนะครับเพราะว่าเพิ่นป่วย เอามาต่อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ เจ็บป่วย ผู้ที่ สู้งานจังซี้ ขอให้ร่ำให้รวยครับพี่น้อง อืม อันส่วนแต่ ยอดผักหนามนี่แหละ คักอีหลี แห้งกินแห้งแซ่บแห้งกินแห้งเผ็ดพริกกระไร เบิ่ง เอาผักซี่ ผักซี่ยุบลาบเทามันก็นะเป็นจังได ไปนำกันละงางอยู่เป็นจังได อืม ว่า อืม น่ะหอยหลายพี่น้องเอ้ย น่ะ ปัดเศร้าลม บทสิมา บทสิมาก็วือวือมาโลด อืม ถ้าแต่ว่าจบ <laughs> โจ โจบักพริกก่อน ยังออกหอนในคออำลำอำลำอยู่บุ้ย ออกหอนในคออำลำอำลำ หมักแพงนี่แตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะอยู่พี่น้องเลย เบิ่ง ยุบแซ่บๆอีกแค่คำก่อนพี่น้อง มันอิ่มแล้วล่ะ <laughs> เอาพี่น้องถือว่าหึงเดี๋ยวยังใส่นอกจอพี่น้อง แซ่บๆโลดมันนะ ลาบเทาตำเตาบ่ อืม สดหัวหอยพี่น้องมือก่อน ลาบเทาเครื่องเน้นๆเลย เบิ่งพี่น้องไม่ได้แต่หัวหอย เอา ใส่ตอนนอกรอบ <laughs> พี่น้องถือว่าโดน <laughs> เอาฝากพี่ต้นน้องครับพี่น้องเรียบร้อยลาบเทาจัดให้พี่น้องเมืองเลยเด้อครับเด้อ และกับพี่น้องคือเก่ามือว่านนี่บ่าวท้าวก็แจ้งไปแล้วเนาะ TikTok ครับบ่าวท้าวบ่ได้เล่นเดี๋ยวถ้าบ่าวท้าวเล่น เดี๋ยวบ่าวท้าวแจ้งครับพี่น้องแนะนำมาว่าเล่นเลยนะครับ คือว่าพี่น้องหมดมีเวลาไปเล่น <laughs> แต่เบิ่งนะครับ เบิ่งบ่าวท้าวก็ยังบ่ได้มีเวลาไปเบิ่ง เนาะก็ เคยเคยเฮ็ดเคยสมัครไว้อยู่ครับแต่ว่าบ่ได้สนใจ <laughs> เพราะว่ามีทั้งนี้ Facebook แฟนเพจนะครับมันมันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องไปคอมเมนต์ไปนั่นไปนี่บ่าวท้าวก็สิบ่ได้ตอบเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าอีกนะครับก็ฝากพี่ตอนน้องนะครับบ่มีครับบ่าวท้าวบ่ทันได้เล่น TikTok ครับพี่น้อง มีคนแอบอ้างเอาไปแล้วก็ลิงก์มาช่องบ่าวท้าว เปรียบเสมือนว่าบ่าวท้าวเล่นเอง เพราะว่ามีพี่น้องติงบ่าวท้าวมาแน่ใส่ว่าบ่ได้เล่น TikTok ก็สิว่าบ่าวท้าวตั๋วอีก <laughs> บ่าวท้าวบ่ได้เล่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ ค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อที่บางเทื่อก็คือจังเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ บางเทื่อก็เข้าใจว่าบ่าวท้าวเล่นอีหลีเนาะ <laughs> มันเป็นภาษาอื่นนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ